สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 จัดทำภาวะเศรษฐกิจการเกษตรจังหวัดยโสธร ไตรมาส 3 ปี 2566 และแนวโน้มปี 2566 ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรของจังหวัดยโสธร ไตรมาส 3 ปี 2566 พบว่ามีการขยายตัวร้อยละ 1.4 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีโครงสร้างการผลิตทางการเกษตรที่สำคัญประกอบด้วย สาขาปศุสัตว์มีสัดส่วนมากที่สุดร้อยละ 51.5 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตร รองลงมาคือสาขาพืชร้อยละ 29.8 สาขาประมงร้อยละ 13.7 สาขาบริการทางการเกษตรร้อยละ 4.6 และสาขาป่าไม้ร้อยละ 0.5 โดยสาขาพืชขยายตัวร้อยละ 1.5 จากการขยายพื้นที่ปลูกใหม่ของยางพารา ประกอบกับยางพาราอยู่ในช่วงอายุที่ให้ผลผลิตสูง และถึงแม้ว่ายางพาราจะให้ผลผลิตน้อยกว่าปกติ จากสภาพอากาศที่ร้อน แต่ผลผลิตโดยรวมเพิ่มขึ้นจากเนื้อที่ที่กรีดได้ โดยมีสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ ยางพาราเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.2 ในขณะที่มันสำปะหลังลดลงร้อยละ 6.1 เนื่องจากภาวะฝนทิ้งช่วง ส่งผลให้หัวมันสำปะหลังบางส่วนชะงักการเจริญเติบโต และเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ รวมทั้งการเกิดโรคใบด่างมันสำปะหลังในบางพื้นที่ ส่งผลให้ผลผลิตลดลง สาขาปศุสัตว์ขยายตัวร้อยละ 1.9 จากการส่งเสริมโครงการฟาร์มโคเนื้อสร้างอาชีพระยะที่ 2 ส่งผลต่อการเพิ่มขึ้นของปริมาณการผลิตโคเนื้อ ประกอบกับเกษตรกรมีศักยภาพในการบริหารจัดการฟาร์มได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ ไก่เนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.9 ไข่ไก่เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.5 สุกรเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.6 โคเนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.9 และกระบือเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.8 สาขาประมงขยายตัวร้อยละ 4.5 จากปริมาณน้ำและคุณภาพน้ำที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำจืด รวมไปถึงการแจกพันธุ์ปลาและปล่อยพันธุ์ปลาลงในแหล่งน้ำธรรมชาติ ประกอบกับการส่งเสริมสินค้าแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า โดยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.2 และจับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.7 สาขาบริการทางการเกษตร หดตัวร้อยละ 2.1 เนื่องจากพื้นที่เก็บเกี่ยวของพืชเศรษฐกิจลดลง เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะมันสำปะหลัง และสาขาป่าไม้ หดตัวร้อยละ 2.0 เนื่องจากไม้ยูคาลิปตัสบางส่วนยังมีอายุไม่ครบรอบการตัดฟัน ส่งผลให้ปริมาณผลผลิตไม้ยูคาลิปตัสภายในจังหวัดลดลง สำหรับแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี 2566 คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 1.6 ถึง 2.6 เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยมีปัจจัยสนับสนุนที่เป็นแรงผลัก อาทิภาครัฐดำเนินนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง โดยใช้หลักการตลาดนำการผลิต ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ส่งผลให้การผลิตทางการเกษตรมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประกอบกับการสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐ ทางด้านการผลิต การตลาด และการพัฒนาคุณภาพสินค้า และปัจจัยเสี่ยงที่ไม่สามารถคาดการณ์หรือควบคุมได้ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการผลิตภาคการเกษตร และต้นทุนในการผลิตสินค้าเกษตร อาทิสภาพอากาศ ปริมาณน้ำ โรคระบาด ประกอบกับปัจจัยการผลิต ราคาน้ำมัน และราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์ ที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น และความยืดเยื้อของสถานการณ์รัสเซียยูเครน ซึ่งส่งผลต่อปัจจัยการผลิต พลังงาน และการผลิตภาคการเกษตร โดยสาขาพืช คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 1.2 ถึง 2.2 สาขาปศุสัตว์ คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 1.4 ถึง 2.4 สาขาประมง คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 4.1 ถึง 5.1 สาขาบริการทางการเกษตร คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.1 ถึง 1.1 และสาขาป่าไม้ คาดว่าจะหดตัวอยู่ในช่วงร้อยละ -2.8 ถึง -1.8 จากเครื่องชี้ทางด้านเศรษฐกิจการเกษตรไตรมาส 3 ปี 2566 แสดงให้เห็นว่า ดัชนีผลผลิตสินค้าเกษตรจังหวัดยโสธร อยู่ที่ระดับ 41.3 เพิ่มขึ้นร้อยละ 0.5 เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา จากการขยายพื้นที่เพาะปลูกและเนื้อที่ให้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น การบริหารจัดการฟาร์มที่มีประสิทธิภาพและความต้องการของตลาด ประกอบกับคุณภาพน้ำและปริมาณน้ำที่เหมาะสม รวมไปถึงการสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐ ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้น ดังนี้ สาขาพืช ได้แก่ยางพารา สาขาปศุสัตว์ ได้แก่ไก่เนื้อ สุกร โคเนื้อ กระบือ และไข่ไก่ และสาขาประมง ได้แก่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด และจับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติ ส่วนดัชนีราคาที่เกษตรกรขายได้ อยู่ที่ระดับ 5.3 ลดลงร้อยละ 3.8 เนื่องจากราคารับซื้อณไร่นาของสินค้าเกษตรส่วนใหญ่ปรับตัวลดลง ได้แก่ยางพารา ไก่เนื้อ สุกร โคเนื้อ กระบือ และเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด ส่งผลให้ดัชนีรายได้เกษตรกรอยู่ที่ระดับ 18.7 ลดลงร้อยละ 3.1 ขอขอบคุณข้อมูลที่มีประสิทธิภาพจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 มีภารกิจในการศึกษา รวบรวมข้อมูลด้านการเกษตรและเศรษฐกิจการเกษตร พร้อมทั้งประเมินผลโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในระดับพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการบูรณาการกับทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับภาคการเกษตร และความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นต่อไป